สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายทองคูณนะคะ วันนี้คุณแม่ก็มาถ่ายให้ FC ดูสาวๆ เขาเล่นน้ำกันนะคะ วันนี้เราเอาป้าแพรและแม่ดอกรักไปผูกที่ป่า ไปเที่ยวป่า ไปบรรยากาศ ไปกินอาหารที่นอกบ้าน กลับมาตอนประมาณ 2 โมง เราเลยเอาน้องสาวๆ มาเล่นน้ำ เพราะวันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ เลยให้เล่นน้ำเล่นโคลนสบายใจ อุ้ย ดูดิ โคลนมาติด เขาเล่นอย่างเย็นสบายเลยค่ะ วันนี้เนี่ย เอาเล่นไปเลยลูก เล่นไปให้เย็นตัวให้สบายใจ วันนี้อาการของป้าแพรก็ดีขึ้นแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า เพราะว่าเขาก็สดชื่น แล้วก็ขี้เป็นก้อนแล้ววันนี้เนี่ย ดูเขานอน ป้าแพรเขานอนเล่นเหมือนใครเอ่ย เหมือนหลานชายเขาไหมคะ ถูไปลูก ถูไปให้เย็น ถูเลย นอนเลยลูก นอนเลยป้าแพรนอนเลย นอนเย็นสบายไปเลย เอ้า ลุงฉีดให้แม่ ให้ป้าแพรหน่อย ฉีดน้ำให้เขา อาบน้ำให้เขาเย็นๆ สบาย เพราะวันนี้อากาศมันร้อนมากเลยค่ะ เหมือนอากาศเหมือนฝนจะตก วันนี้ก็พาสาวๆ มาเล่นน้ำ เล่นน้ำเสร็จเราก็จะเอาเข้าคอกให้กินหญ้านะคะ เล่นไปก่อน เย็น เล่นให้สบายใจไปเลย เราจะเอาป้าแพรและแม่ดอกรักเล่นน้ำทุกวัน เวลาบ่ายโมง เล่นน้ำเสร็จเราก็จะเอาเข้าคอกกินหญ้านะคะ เราจะไปผูกป่าทุกวันนะคะ ให้เขาไปกินอาหารป่านอกบ้านบ้าง กินต้นไม้เครือไม้บ้าง ฉีดให้เขาเปียกๆ เลยลุงซิด ให้เย็นสบายไปเลย ดูป้าแพรเขาเล่นตม อ่ะ พอแล้วลุง พอแล้ว น้ำเยอะแล้ว พอแล้ว ปล่อยให้เขาเล่นไปเลย อุ้ย ตม เขาจะเล่นน้ำเล่นโคลนกันอย่างนี้แหละ เล่นจนเขาพอใจถึงเราจะเอาเขาเข้าคอกให้กินหญ้านะคะ วันนี้ก็เวลาประมาณ 2 โมงเย็นแล้วเนี่ย ลุงพอแล้วลุง ปิดน้ำเลย ให้เขาเล่นอยู่นี่แหละ เล่นให้เย็นสบายตัวก่อนถึงจะเอาเข้าคอก ดูเขาเล่นตม ตัวมีแต่ตมหมดเลยเนี่ย เป็นช้างเผือกแล้วเนี่ย สองพี่น้องเนี่ย แช่โคลนเนี่ยเป็นช้างเผือกแล้วอะ ดูป้าแพรเขาทำ ป้าแพรเขาทำ เขาคงสนุกว่า โอ้ สนุกเย็นดีจัง เขาจะว่าอย่างนี้นะ เขาเล่นงวงเขาอย่างสบายใจเลยวันนี้นะ เอานอนเลยป้าแพร ดูป้าแพรเขาทำ วันนี้เขานั่ง เขาสดชื่นมากเลยป้าแพรวันนี้เนี่ย เขาเล่นโคลนเล่นตม เขานอนเล่นเหมือนทองคูณเลยเนี่ย วันนี้เนี่ย โอ้ นอนเลยป้าแพร เล่นแล้วก็นอนสบายใจเลย มีคนฉีดน้ำให้นอนเล่นอย่างสบายใจเลยป้าแพรน่ะ เย็นไหม หลับละมั้งอ่ะ แน่นิ่งเลยป้าแพรเนี่ย เขาคงเย็นสบายนะคะ เขาเลยนอนเล่นอย่างสบายเลยป้าแพรนะ วันนี้เล่นโคลนเหมือนเด็กๆ เลยนะ นอนแบบไม่กลัวใครเลยป้าแพรเนี่ย อยากนอนก็นอน เหมือนเด็กๆ อ้าว ดูเขาทำเหมือนทองคูณไหมเนี่ย ทำเหมือนกันเลย ก็คงจะเย็นสบายนะ ก็ได้อาบน้ำเย็นสบาย อากาศมันก็ร้อนด้วย วันนี้เหมือนฝนจะตก ทุกวันนี้อากาศก็ร้อนมาก ไปไหนก็ไปไม่ได้ ทำอะไรก็ทำไม่ได้ตอนบ่ายๆ นะ ป้าแพรเขา ถ้าเขาจะเล่นเขาก็เล่นเหมือนเด็กๆ นะป้าแพรนะ ถ้าเขาอยากนอนเขาก็นอน เขาไม่กลัวใครนะ เขานอนนอนเลยนะป้าแพรนะ ถ้าเขาอยากนอน โตเท่านี้ก็ทำนิสัยเหมือนเด็กเลยป้าแพร กับปลาโคลนนะ ดูป้าแพรสิ เล่นตมอะ เล่นดีๆ สิลูก เล่นตมดีๆ เป็นช้างเผือกแล้วเนี่ย สองพี่น้อง เล่นโคลนเหมือนเด็กเลย เป็นยังไงคะ สบายดีไหมคะ เขาคงสบายตัวนะคะ ได้เล่นน้ำ เพราะอากาศ เล่นโคลนอย่างเงี้ย จะเย็นสบายเลย ดูว่า วันนี้ป้าแพรก็สดชื่นนะคะ วันนี้ไม่เป็นไรค่ะ ปกติแล้วป้าแพร นี่เราเลยมาถ่ายตอนป้าแพรและแม่ดอกรักอาบน้ำให้ FC ดูนะคะ วันนี้ก็เลยมาดูอาการป้าแพร วันนี้ก็ดีขึ้นนะ สดชื่นกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานนั้นเขาเหงามากเลยป้าแพรนะ หญ้าก็ไม่ค่อยกินนะเมื่อวานเนี่ย แต่วันนี้เขากินหญ้าสดชื่น เล่นโคลนเล่นตมเลยนะ นอนเหมือนเด็กๆ เลยเนี่ย วันนี้ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ FC ดูนะคะ FC คนไหนดูแล้วก็กดไลค์ กดตะไคร้ กดติดตามช่องพลายทองคูณเยอะๆ นะคะ และเป็นกำลังใจให้เราไปเรื่อยๆ นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ